เบิร์ดจับมันได้เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ย
เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ย ไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปทำลายมันดูก่อน เฮ้ย ใจเย็น สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมนะครับจะกลับมายัง location ผีกระสือนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามากันสองคนนะแต่ว่าไม่ได้มากับพี่เมาส์นะครับมากับน้องบาสนะครับตอนนี้น้องบาสก็ฉายไฟให้ผมอยู่นะ ซึ่งวันนี้เราจะกลับขึ้นไปดู ผีกระสือเนี่ยที่ผมเคยจับหัวมันนะก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงดุขึ้นหรือเปล่านะครับพี่ๆก็โอเคนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปยันด้านบนกันนะครับบาสส่องไปดีๆและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมนะครับมีกำลังใจในการถ่ายคลิป ให้พี่วินเพื่อนเนี่ยได้รับชมนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นไปด้านบนกันครับไปเพราะตอนนี้ฝนก็ตกปอแปะปอแปะด้วยนะตอนผมเดินทางเข้ามาเนี่ยฝนคือตกหนักมากนะครับต้องหาที่หลบฝนเลยนะครับพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพื่อให้เป็นการเสียเวลาพร้อมยังบาส ไป น่ากลัวไหมบาส ฝนก็ตกนะ เดินระวังงูนะ เงียบจริง คนเงียบเลยพี่ แต่ตอนนี้เรามาถึงแล้วบ้าน อืม เฮ้ย กูเจอแสงอะไรไม่รู้อ่ะ นั่นน่ะ เฮ้ยบนบ้านเรา ขึ้นไปไวจังวะ เจอปะบ้าน มันลอยอยู่ในบ้าน ปิดไฟไหม ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ย เจอป่ะพี่นั่นเอ้ย นั่นน่ะเจอป่ะ เฮ้ย เฮ้ย บาส เชี่ยไกลเลย เชี่ยเบาๆเบาๆ คือร้อนมากๆ ฝนก็ตกหน่อยเลย ลองนั่งดูแป๊บนึง ฝนเริ่มตกหนักแล้วเอาไงดี
ลองขึ้นไปดูดิ
ไป มึงเดินตามตู้กินนั่นแหละ คอยระวังหลังไว้
เฮ้ยจับมันได้เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันลอยไปทางไหน
มันจะออกทางนี้
เมื่อกี้นะ
เออ
มันจะเอาตรงนี้เหรอ
เออ
เมื่อกี้มึงจับได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย
มึงจับโดนไส้มันเลยเหรอ
ใช่จับสองมือเลย
มึงไม่จับให้อยู่วะ
มันดิ้นดิกลัวมันกัด
แรงมันเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยเข้าไปดูดิ
ไปไหม
เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มึงเจอรอยไปตรงไหนบัสตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ย แล้วมันหายไปไหนวะ
หายเฉย
ลอยออกไปทางนี้แล้วมั้ง
ไม่รู้เมื่อกี้มันจะออกทางนี้จับได้สองมือเลย
ตรงเนี้ยนะ
เออ
เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยคือพี่ๆครับบอก บอกให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูหน่อย
เมื่อกี้นะครับผมเห็นมันจะออกทางนั้นผมเลยจับไว้ผมก็เลยตะโกนบอกพี่เบิร์ดนะครับ ครับผม
ก็ประมาณนี้นะ ก็เรามาสองคนเนี่ยอุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะวันนี้พี่เมาส์ก็ไม่มาด้วย อื้อหือ เอาไงดีวะบาส
ไม่รู้เหมือนกัน
จะเดินหาทางไหนดีวะ เมื่อกี้คือน้องบาสจับได้เต็มๆอ่ะ
อีกแล้วจับอยู่อย่างนี้เลย
บาส
มามา
พร้อมยัง
พร้อมพร้อม โอ้ยฝนตกหนักเลย
มันไปทางไหนแล้ววะ
ดูดิ
ฝนตกด้วยนะ มันจะลอยไปทางไหนได้วะฝนตกแบบเนี้ย
ใช่
นะ
อืม มันลอยนี่คงมันเปียกอะ
ทีแรกเนี่ยพวกผมนั่งตรงนู้นเจอมันลอย อยู่เนี้ย แค่ตรงเนี้ยเหมือนจะลอยออกไปนู่นหรือเปล่าวะบาส
น่าใช่หนามเยอะนะดูดิ
มันก็ลอยขึ้นนี่ไงช่องเนี้ย
เออ เฮ้ยแต่มีหนามอยู่นะ
ไม่มีอันนั้นเป็นเออหนามมันก็ลอยขึ้นช่องนี้ไง
นี่แบบลอยออกช่องนี้
เออ ลอยออกไปไง
อืม เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดอะไรวะเบิร์ด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บาส มึงเจอใช่ไหม
ใช่ใช่เต็มเต็มเลย
มึงเจอเหมือนที่กูเจอป่ะ
เจอดิ
เฮ้ย เอาไงดีวะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ท้าทายวะ
เฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ย อะไรวะ
เมื่อกี้มันจะกัดคอกูอยู่แล้ว
เฮ้ย
นิดเดียว
ไอ้บาส เกือบไปแล้วนะมึง
เกือบได้เป็นกระสือแล้ว ใจเย็น
เฮ้ย ขึ้นไปบวกเลยปะ
ไปไป
เมื่อกี้มึงเจอรอยตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันจะกัดคออยู่แล้ว
มันลอยลงไปเนี่ยนะ
เออเนี่ยถึงนี่เลย
โหก็ไม่ห่างจากพวกผมมากนะ รอบแรกคือมึงจับได้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาไงดีวะ เริ่มกลัวแล้ววะ แต่ดิแต่หมาสองคนน่ะก็ยังยังแบบอีกใจหนึ่งกลัวอีกใจหนึ่งอยากล่าไง
ใช่ใช่
เรามากันสองคนอย่าไปกลัว มันมีแค่คนเดียวตัวเดียวด้วย
เราลุมแต่ลุมบอลมันได้เลย
แล้วมันลอยไปไหนแล้ววะ
ออกช่องนี้ก็ไม่ได้นะเราเดินขึ้นมาเมื่อกี้
ก็ไม่เจอ
ทางนี้เปล่า ทางนี้
ไม่รู้ ขึ้นทางนี้เปล่า
น่าจะใช่มีอยู่สองทางนี่แหละ
เนี่ยลองปิดหน้าต่างดูดิ
สองอันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้ว อย่างเงี้ยนะ
เอาไงต่อไปลองไปดูข้างล่างใช่ปะ
ใช่
จัดไป อือหือ รอบนี้ถ้าเจอเนี่ยจับเลยนะ
จัดไป
ทีแรกเนี่ยผมกับน้องบาสนะเจอมันลอยจะกัดตรงเนี้ยน้องบาสเจอเลยนะพี่พี่
เนี่ยเมื่อกี้มันมาถึงนี่เลยเกือบกัดคอ
โห เอาไงดีวะ ไปทางนู้นก็ฝนตกแต่ว่าฝนตกเนี่ยกระสือไม่ออกแน่นอนมันกลัวเปียก
ใช่ใช่ ถ้ามัน
หรือเปล่านะ
ใครเชื่อปะเชื่อปะ
เชื่ออยู่นะ เพราะว่าเราเจอเมื่อกี้ก็มันอยู่บนบ้าน
ใช่มันไม่ออกไปที่เปียกๆ
แล้วนี่มันก็หายแล้ว
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนี่เบิร์ด
อะไรวะ จะบอกนะมันจะมากัดมึงให้ได้เลยอะ
ใช่ใช่
เฮ้ย กูว่ามันเริ่มไม่ใช่แล้วนะบาส
บ้าปะ จ้องจ้องจะเล่นผมอยู่คนเดียว
ต้องระวังว่ะ เราลองไปนั่งดูสักแป๊บนึงป่ะ
มามา
นั่งดูพฤติกรรมมันสักแป๊บนึงก่อน ว่ามันยังไงกันแน่วะ
ไม่ได้แล้ว
ระวังงูนะ ลองนั่งดูก่อนพี่ๆว่ามันจะไปทางไหน
จ้องจะเล่นผม
นั่งดูดิมันจะลอยออกทางไหนวะ เมื่อกี้คือมึงเกือบโดนเลยนะ ถ้าได้ยินเสียงอย่าแปลกนะครับมันเป็นเสียงของงานหมู่บ้าน ประเพณีกินข้าวห่อนะครับ เงียบเลยวะ เจอเจอเจอ เจอดิ ชัดเจน นั่นนั่นนั่นจะใส่มันหรอ
จ้าจ้า
ปัดมันมองหินโจรดิ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าไปทำอะไรมันดูก่อน เฮ้ย
จอดแล้ว
ใจเย็น
เมื่อกี้มันจะ
บาส
อืม น่ากลัวมาก
เอาไงดีวะ ดูดูอีกสักแป๊บนะ เฮ้ยมันไปลอยนู้นแล้ว เฮ้ย บ้านมันมองเราด้วยวะ ไอ้บ้า ไอ้บ้า
น่ากลัวมาก
มันมองเรา เฮ้ย
เหมือนมันจะทำร้ายกู
มันลงแล้ว หายไปไหนวะ หายไปเลย
ลอยกูขึ้นไปดูวะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูพร้อมกันนะดูอีกแป๊บหนึ่งก่อน เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
เจอเจอแล้ว มันไปอยู่นู่น
มันมองมันมอง
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออวะมันมองมา ไอ้บ้าเอ้ย น่ากลัวว่ะบ้าน เมื่อกี้มันมองมาเลยด้วย
ใช่ใช่
เอาไง
ขึ้นไปดูเลยไป
เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยบัตรมันอยู่นี่
ใช่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนดูก่อน เฮ้ยมันพยายามจะออกหน้าต่างว่ะบัตร
เฮ้ยเฮ้ย
มันเอาหนังกระติกมาปะ
ไม่ได้มาเอายิงโจรเลยวะ
อย่าอย่าถ้าไม่เอามาแล้วมันไม่ตาย
ไม่เป็นไรโจรตรงหัวใจ
มันกลัวจะไม่โดนมันมองหน้าเราเห็นไหมนะ
ลองดูทีนึงวะ ลองดูวะ
บาดบาดมันจะลอยมา
เอาเลยเปล่า
มันจะไม่โดนมันจะดุ
ใช่เปล่า
เออ มันจะดุยิ่งกว่าเดิมอีก ไปไหนแล้ววะ
ขึ้นไปแล้วเปล่าขึ้นไปบวกกับมัน
ขึ้นไปจะเจอเปล่า เอางี้มันขึ้นไปข้างบนกูจะรอดูข้างล่าง
จัดไป ไฟมา
แล้วกูรอดูใต้ถุนบ้านเลย
รอดูนะ
ดูดิ เออมันจะลอยไปไหน เดี๋ยวผมจะรอข้างล่างเดี๋ยวให้น้องบาสขึ้นไปนะพี่พี่
หลังไม้ขึ้นมาได้
ถ้าเจอหวดเลยนะ
เออ อยู่นี่เลย
ถ้ามีอะไรตะโกนมานะ มีอะไรตะโกนมานะบาส เจออะไรปะ ฮะ ไอ้บาส มันไปทางไหน กูอยู่นี่กูยังไม่เจอเลย
ข้างล่างเรา
ไม่มี
อ้าว
รีบลงมารีบ
เฮ้ย
อะไร
ประตูปิด
ฮะ
ประตูปิด
ทีบแล้วรีบออกมาเลย
เฮ้ยไม่ออกด้วย
เฮ้ย
กระโดดทางหน้าต่างได้ปะวะ
รีบออกมาเร็วๆ
ไม่ออกเนี่ย เฮ้ย โดดได้ปะวะ
มันสูง รีบลงมาเร็วๆ
โดดไม่ได้เดี๋ยวลงไป
เร็วๆ โดนอะไรวะ
ไม่รู้
เหมือนโดนขังเหรอ
เออ
เฮ้ย นั่งดูอีกแป๊บหนึ่งกูบอกมึงแล้ว กูบอกมึงแล้ว
เหมือนมันจะเอากูเลย
ถ้าผมพูดไม่สุภาพไงต้องขออภัยนะเพราะว่าผมถนัดคุยกับน้องแบบนี้จริงๆนะครับพี่ๆถ้าพูดไม่สุภาพไงขออภัยด้วย ใช่ไหมบาส
ใช่ใช่ เฮ้ย
ได้ยินเหมือนกัน เอาไงดีวะ
เฮ้ยเงียบไปแล้ว
มันเสียงหัวล้อเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวไม่แทง
อย่าเปิดไฟฉาย ไอ้พัดไอ้พัด มันหัวเราะมึงอะ
ขึ้นมาเอา ขึ้นไป ลุมบอลเลย
มันหัวเราะมึงไหมมึง ยังไงอะกูพูดไม่ถูกอะ
ตะโกนบอกไม่โกนหรอกตะโกนไปเลยปะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวมันจะหาย เมื่อกี้มึงขึ้นไปแล้วใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูพร้อมกันไปละ
ไปเลยไป
ถ้าไม่เจอ ก็ต้อง
เขา
ว่านะ แบบยังไงอะพอเราเราขึ้นไปมันชอบหาย
ใช่ใช่
แล้วมึงขึ้นไปเมื่อกี้มึงก็ไม่เจอด้วย
ใช่เอาไม้ปะ ตีมันหัวร้อนนะเดี๋ยวหวดเลย ไปยัง
ไม้มันยาวไปไหม
เดี๋ยวไปแทงมันเลย
เอางั้นเลยใช่ไหม
ใช่
ขึ้นไปพร้อม
หาก่อนไหมหาก่อน
เออหาก่อน ขอหนึ่ง นี่แหลมไปอ่ะพี่พี่มาจ้วงจ้วงให้ไส้ขาดเลย มึงพร้อมใช่ไหมบาส
พร้อมพร้อม
น้องบาสก็เตรียมพร้อมจัดเมื่อกี้เพราะว่าโดนหัวล้อเยาะ
อยู่ไหน
อยู่ทางนี้หรือเปล่า
ผมจ้องจะเล่นคุณ ลองดูดีๆนะเบิร์ด
ประตูบะเมื่อกี้บานนี้เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้มันปิดไว้
แล้วมันปิดได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ดิเหมือนมันจะไม่ให้ออกอะ
ถีบก็ไม่ออก
เออ
เฮ้ย แล้วมาก็ไม่เจออะไรด้วยบาส
ใช่
เฮ้ยจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
เสียงรถทางไหนวะ มึงฟังดีๆดิ
เดี๋ยวไม้ไว้ดีๆ
เฮ้ย ไอ้บาส
เสียงเสียงจากข้างล่าง
ทางไหน
ทางไหนไม่รู้
ฟังดีๆก่อน
เนี่ย
มึงฟังดีๆมึงอย่ายิ้มไอ้สัตว์
หาไม่เจอเลย มีแสงแสงอะไรวะเบิร์ด
ไหน
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ คิดว่าแสงมัน
ลงไปดูข้างล่างว่ะ
เดี๋ยวลงไปดูให้ป่ะ
ไปด้วยกันเลย
หายเงียบเลยนะ
เฮ้ย
ว่ามันอยู่ด้านล่าง ใช่ใช่
ว่ามันอยู่ด้านล่าง
ตรงนี้ไม่มี
ไปดูไป
ไปไป
ว่าใช่บัส เฮ้ย ไม่เจอว่ะ แล้วมันหายไปไหนวะ
ใช่ดิ เฮ้ย
อยู่บนบ้าน
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้ไหม
เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกัน
ดูดิมันหัวเราะโอ้โห มันสะใจมันมากเลย
กูไม่กลัวมึงหรอก
ออกมา
มันไปทางไหนแล้ววะ
เดี๋ยวดูทางนี้ให้ ไม่มี
ขึ้นไปดูอีกรอบนึง
ไป พร้อม
ไม่เจออะไรวะบาส
ใช่ เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นดูก่อนนะ
ไปดูดิมีไหม ฝั่งเนี้ยไม่มี เจออะไรปะ
ไม่มีอะไรแหละ
ฮะ
ไม่มี
เฮ้ย ฝั่งนี้เขาไม่มีอะไรวะ
ใช่มั้ง อืม
ไปไหนแล้ววะ ข้างในไม่มีอะไรใช่ไหม ไม้เนี่ยคือแหลมมากนะ
ไม่มี แทงได้ เฮ้ย
ระวังระวัง เฮ้ย
เฮ้ย
ไปนู่นแล้ว
ส่งไหม
อย่าตามอย่าตามเลยอันตรายแน่ถ้าตามไป อย่าตามไปเรากลับดีกว่าเชื่อกู กูเจอแบบอย่างเงี้ย แบบเป็นลางไม่ดีอะตอนเนี้ย โอเคพี่ๆเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างดีกว่าบาสรอด้วย
มาเร็ว
โอเคนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยออกมายัง นอกกันข้างนอกกันแล้วนะบาสนะ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เนี่ยคือถ้าเราเดินตามเนี่ยเราเป็นอันตรายแน่
ใช่
ซึ่งเขาเข้ามันลอยไปทางถนนนะผมเห็นแต่ว่าผมบอกว่าน้องบาสอย่าตามถ้าตามเป็นอันตราย
มันหัวเราะเหมือนย้อยวนยังไงอย่างเงี้ยนะ
นะครับ ใช่ก็โอเคเดี๋ยวไงเนี่ยเราทั้งสองคนพี่น้องเนี่ยขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแน่ผมและน้องบาสมีกำลังใจในการไปถ่ายสถานที่ต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องบาสขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับและอย่าลืมนะครับไปกดติดตามช่องพี่เมาส์ให้ผมด้วยนะเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับอย่าลืมก็ไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ